ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เผยสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากบรูกาดาซินโดรม เผยสาเหตุกรณีบีม ปภังกรเกิดจากบรูกาดาซินโดรม เมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม หกห้า นักแสดงวัยรุ่นบีม ปภังกร ฤกษ์เฉลิมพจน์ พระเอกจากซีรีส์เรื่องเคว้งที่ออกอากาศทาง Netflix ได้เสียชีวิตแล้ว โดยมีรายงานว่านักแสดงหนุ่มนอนหลับทางครอบครัวพยายามปลุกแต่ไม่ตื่น จึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลและพยายามกู้ชีพแต่ไม่เป็นผล ส่วนรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไร ขอให้รอติดตามจากทางครอบครัวอีกครั้ง ทั้งนี้เมื่อย้อนไปดูบนอินสตาแกรมของหนุ่มบีม ที่ลงเมื่อวานนี้เป็นคลิปขณะที่เล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆ หลายคนสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตของนักแสดงหนุ่มว่าเกิดจากอะไร ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อดัง ดราม่าแอดดิก ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงหนุ่มบีม ปภังกรเฉลิมพจน์ โดยระบุว่า จากข่าวพระเอกหนุ่มเสียชีวิต โดยเจ้าตัวเหมือนหลับไป แล้วคนพยายามปลุกไม่ตื่น จากนั้นรีบนำส่งโรงพยาบาล และเสียชีวิตในเวลาต่อมา อันนี้เรื่องสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด คงรอฟังจากทางครอบครัวเขา และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเขามาณที่นี้ด้วยครับ ประเด็นภาวะคล้ายๆกันนี้เกิดขึ้นกับคนไทยปีหนึ่งเยอะอยู่ ซึ่งเรียกอาการนี้ว่าโรคไหลตาย ส่วนใหญ่ทางการแพทย์จะเรียกว่าบรูกาดาซินโดรม มักพบในชายวัยทำงานอายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปี อาการคือจู่ๆการเต้นของหัวใจห้องล่างผิดปกติ ซึ่งอาจจะเกิดจากการกระตุ้นบางอย่างเช่น เป็นไข้ ไม่สบาย เกลือแร่ในร่างกายผิดปกติ ซึ่งหากเป็นนาน และไม่กลับมาเต้นปกติ ก็ทำให้เสียชีวิตได้ น่ากลัวคือคนที่เป็นภาวะนี้ ส่วนมากไม่มีอาการอะไรนำมาก่อนครับ จู่ๆก็เกิดอาการแล้วก็เสียชีวิตเลย อาการที่สงสัยภาวะโรคไหลตาย ลองดูในภาพข้างล่าง ถ้ามีใครในครอบครัวหรือเครือญาติ ที่มีประวัติไหลตายในครอบครัว ก็อาจจะมีความเสี่ยงเป็นภาวะนี้แฝงอยู่ได้ ควรพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายโดยละเอียด โรคนี้พบในคนไทยเยอะมาก สถิติอยู่ที่ สี่สิบ คนต่อแสนคนครับ ปัจจุบันกำลังมีสถาบันวิจัยศึกษาพันธุกรรมคนไทย เพื่อศึกษาโรคนี้อยู่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ไวรัลฟีดโปร ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ